أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. لا يتخذ المؤمنون الكافرين أولياء من دون المؤمنين، ومن يفعل ذلك فليس من الله في شيء إلا أن تتقوا منهم تقاه، ويحذركم الله نفسه وإلى الله المصير. قل إن تخفوا ما في صدوركم أو تبدوه يعلمه الله، ويعلم ما في السماوات وما في الأرض، والله على كل شيء قدير.
อัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮิวะบะเราะกาตุฮ์
อัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮ์วะบะเราะกาตุฮ์
สวัสดีครับคุณผู้ชมครับขอต้อนรับคุณผู้ชมอีกครั้งนะครับกับรายการวิถีรอมฎอนปีที่8นะฮะรายการจัดโดยศูนย์วิทยาศาสตร์ฮาลาลจุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัยนะครับออกอากาศตั้งแต่เวลา 4 นาฬิกาถึง 4 นาฬิกา 30 นาทีทางททบ.5 แห่งนี้นะครับอยู่กับผมอิราฟันเวฮามะ
และดิฉันวิลามุนาวะเราะห์เราสองคนรับหน้าที่เป็นผู้ดำเนินรายการในวันนี้ค่ะคุณผู้ชมคะท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมได้กล่าวว่า
ผู้ใดที่ลุกขึ้นเพื่อละหมาดและประกอบอิบาดะฮ์ในคืนของเดือนรอมฎอนด้วยความศรัทธาและหวังในความโปรดปรานจากอัลลอฮ์ เขาจะได้รับการอภัยโทษจากความผิดบาปที่ผ่านมาของเขา รายงานโดยบุคอรีและมุสลิม
สำหรับรายการวิถีรอมฎอนในวันนี้นะครับจะมีเนื้อหาอะไรที่มาฝากคุณผู้ชมกันบ้างนั้น เราไปรับชมไฮไลท์พร้อมๆกันเลยครับเรามาเริ่มต้นกันด้วยช่วงแรกนะครับช่วง Halal Insight นะครับวันนี้เราจะมีนักวิทยาศาสตร์นะครับมาอธิบายเกี่ยวกับการเรียนรู้แห่งอนาคตจะมีอะไรที่น่าสนใจอย่าพลาดชมกันนะครับ
และในช่วงที่2ค่ะท่านผู้ชมเราจะพาคุณผู้ชมขึ้นเหนือไปที่จังหวัดเชียงใหม่ค่ะ ไปที่ร้านข้าวซอยสูตรลับล้านนา จะมีรสชาติเป็นอย่างไรนั้น ไปพร้อมๆกันเลยค่ะ
ไปครับ
อัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮิวะบะเราะกาตุฮ์พบกับช่วง Halal Insight กับดิฉันนุริซันมหมัดค่ะ ที่จะนำข้อมูลข่าวสารมาอัปเดตให้กับทุกท่านนะคะ ในเรื่องของวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยีนะคะ มากกว่า 2 ปีมาแล้วนะคะ ที่เราอยู่ท่ามกลางการระบาดของโรคโควิด -19 ซึ่งเสมือนเป็นตัวกระตุ้นให้เราเกิดการเปลี่ยนแปลงในด้านต่างๆมากมายนะคะ ซึ่งเราจะต้องมีการปรับตัวให้อยู่รอดในยุคสถานการณ์ปัจจุบันนี้นะ วันนี้เราจะมาพูดคุยในเรื่องของทักษะแห่งอนาคตนะ ซึ่งวันนี้ดิฉันก็นั่งอยู่กับ 2 วิทยากรค่ะ ที่จะมาพูดคุยเรื่องนี้นะคะ ท่านแรกก็จะเป็นดร.อัชอารีสุขสุวรรณค่ะเป็นนักวิจัยของศูนย์วิทยาศาสตร์ฮาลาลจุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัย และอีกท่านหนึ่งนะคะ คุณซูไนนีมาหามะนะคะ เป็นนักวิทยาศาสตร์ของศูนย์วิทยาศาสตร์ฮาลาลจุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัย คงต้องมาพูดถึงเรื่องนี้กันหน่อยค่ะ เพื่อที่จะให้ท่านผู้ชมหรือว่าที่กำลังรับชมอยู่ได้เข้าใจในเรื่องของการปรับตัวในสถานการณ์ปัจจุบันค่ะ ก็คือในเรื่องของทักษะแห่งอนาคต
ครับจริงๆแล้วเนี่ยเป็นความท้าทายนะครับในโลกปัจจุบันนะครับที่เกิดขึ้นจาก
อืม
สภาวะ เศรษฐกิจถดถอยนะครับสภาวะสงครามนะครับหรือสภาวะที่เกิดโรคระบาดโรคโควิดต่างๆนะครับก็ทำให้ส่งผลต่อตลาดแรงงานตลาดการจ้างงานนะครับก็ทำให้ผู้คนเนี่ยมีการ
อืมค่ะ
ว่างงานมากขึ้นนะครับเยอะมากทั่วโลกนะครับซึ่งการว่างงานตรงนี้เนี่ยก็บางครั้งเนี่ยการมาของดิจิทัลเนี่ยก็จะทำให้คนที่ไม่มีทักษะในทางด้านดิจิทัลเทคโนโลยีอะไรต่างๆเนี่ยก็ไม่สามารถที่จะทำงานได้นะครับสมมติถ้าใครที่
อืม ค่ะ
พอดิจิทัลมาเนี่ยนะครับเขาสามารถที่ปรับตัวได้นะครับเพิ่มทักษะใหม่เขาเรียกว่า
อืม
new skill เนี่ยก็สามารถที่จะ ทำงานได้แล้วก็มีรายได้ในตรงนี้ได้นะครับเนื่องจากว่าเขาค้นพบว่ามันมีช่องว่างอยู่ตรงนี้นะครับในการที่จะทำงานนะครับในส่วนที่คนที่กำลังทำงานอยู่นะครับในบางบริษัทเนี่ยตัวเขาเองจะต้องมีทำการ
ค่ะ
up skill นะครับก็คือการเพิ่มทักษะนะครับให้ของเดิมอยู่แล้วที่เกี่ยวข้องกับงานเนี่ยให้สูงขึ้นไปนะครับเพื่อที่จะสามารถที่จะทำงานที่มันขั้นสูงกว่านี้ได้
อืม ค่ะ อืม
นะครับเพราะว่า มันมีการ จ้างงานที่ลดลงนะครับแต่ว่าคนคนหนึ่งเนี่ยจำเป็นจะต้องทำงานได้หลากหลาย
เหมือนรับงานมากขึ้นค่ะ
ใช่ครับแล้วก็เราจะเป็นจะต้อง reskill ก็คือเพิ่มทักษะอื่นๆที่เกี่ยวข้องกับงานตรงนี้
ค่ะ อา
ให้สอดคล้องกับความต้องการของเจ้านายหรือว่าบริษัทของเราใช่
ขององค์กรด้วย ก็อย่างนี้ก็คือเราทราบแล้วว่าจะต้อง มีการปรับตัวอย่างไรทีเนี้ยต้องมาเตรียมตัวแล้วว่าต้องมีทักษะโน่นนี่นั่นอยากจะให้ทางคุณสุนัยนีได้พูดถึงค่ะว่า ทักษะที่เราจะต้องเตรียมตัวเพื่อที่จะรับมือตรงนี้ค่ะมีอะไรบ้าง
ค่ะถ้าพูดถึงทักษะ
ค่ะ
สำคัญที่เราควรที่จะแบบ ควรจะต้องมีแล้วก็ในยุคสมัยที่มีการเปลี่ยนแปลงทางด้านสิ่งแวดล้อม
อืม ค่ะ
การเทคโนโลยีต่างๆที่มันเกิดขึ้นรวดเร็วขึ้นอะไรเงี้ยค่ะทักษะที่สำคัญเลยน่าจะเป็นเรื่องของการทักษะการเรียนรู้ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของ
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
การ up skill re skill แล้วก็ new skill ที่เราจะต้องมีอะค่ะแล้วก็นอกจากนี้ก็คือจะเป็นการทักษะการเรียนรู้ที่ เป็นการ relearn unlearn ในการที่เราจะต้องเลือกว่าความรู้ไหนทักษะไหนสิ่งไหนที่เราจะต้องเก็บรักษาไว้แล้วก็
อืม ค่ะ
สามารถยังใช้ประโยชน์ในสถานการณ์ปัจจุบันกับ ความรู้ที่มันน่าจะแบบใช้ไม่ได้แล้วกับสถานการณ์นี้เราก็จะต้องมีการ unlearn มันอะไรเงี้ยค่ะก็อาจจะต้องมีทักษะในการ
อืม
คิดวิเคราะห์ว่าอันไหนที่เราจะต้องดึงมาใช้อะไรเงี้ยค่ะอันนี้ก็จะเป็นทักษะที่คิดว่าทุกคนจะต้องมีในสถานการณ์ตอนนี้ค่ะแล้วก็
ค่ะ อืม อืมก็คือทักษะพื้นฐานเนาะที่ต้องมีค่ะ
ใช่ค่ะซึ่งและถ้าพูดถึงทักษะพื้นฐานเนี่ยทำให้เราจะต้องมีการตื่นตัวว่า ถ้าเราเจอสถานการณ์อย่างนี้เราจะต้อง มีทักษะอะไรบ้าง
ค่ะ
ถ้าเรา ดูนะตอนนี้คือเรื่องของภาษาเป็นทักษะที่ทุกคนควรจะต้องมีในสถานการณ์ตอนนี้นอกจากนี้ก็จะมีทักษะของทางด้านอารมณ์สังคม
อืม ค่ะ ค่ะ
การคิดคำนวณที่เราควรจะต้องมีค่ะแล้วก็หลักๆก็คืออย่างที่บอกว่าทักษะทางเทคโนโลยีหรือ IT การสื่อสารที่เรา เป็นทักษะสำคัญที่ถ้าเราไม่มีตอนนี้ไม่ได้แล้วอะไรเงี้ยค่ะ
อืเพราะว่าถ้าเราเห็นณขณะนี้เนาะไม่ว่าจะเป็นเด็กๆนักเรียนนักศึกษาเนี่ยจะต้องเรียนออนไลน์ในส่วนคนทำงานก็จะต้องเหมือนกับทำงานที่บ้านอย่างเงี้ยต้องใช้เทคโนโลยีให้เป็นไม่งั้นเหมือนกับไม่ได้ทำงานอะเราอยู่บ้านเราอาจจะตกงานโดยไม่รู้ตัวก็ได้เพราะฉะนั้นเนี่ยทักษะนี้ก็ค่อนข้างที่จะจำเป็นมากทีเดียวในขณะนี้นะคะ
ใช่ อืม ใช่ค่ะ ใช่ ใช่ค่ะทักษะทางด้านสังคมด้านอารมณ์ก็เป็นอีกทักษะหนึ่งที่ควรจะมุ่งเน้นว่า
อืม
ณสถานการณ์ตอนนี้เราควรจะต้องมีทักษะนี้หนึ่งในตัวเราก็คือการเห็นอกเห็นใจการเข้าสังคมการทำงานเป็นทีมได้เพราะว่าเดี๋ยวนี้ก็คือการทำงานเราไม่ได้แบบ
ค่ะ อืม
นั่งวงล้อมโต๊ะคิดงานด้วยกันอาจจะแบบผ่านออนไลน์ซึ่งบางทีการทำงานด้วยกันการแบ่งหน้าที่กันในเนี่ยเราก็จะต้อง
ค่ะ อืม
เรียนรู้ว่าเราจะทำยังไงให้เราทำงานกับคนอื่นได้
อืม
ในยุคนี้ค่ะแล้วก็ ในเรื่องของ การบริหารจัดการทางด้านอารมณ์ก็คือเดี๋ยวนี้ไม่ว่ามี IQ อย่างเดียวไม่ได้ต้องมี EQ ด้วยอะไรเงี้ยค่ะ
ค่ะ ก็ต้องใจเย็นๆเนาะบางทีเราอ่านคือพอเราสื่อสารกันผ่านระบบออนไลน์เนี่ยบางทีเราอ่านเนี่ยมันไม่ได้สื่อสารเท่ากับการที่เราเห็นมองตากันเพราะฉะนั้นเนี่ยก็ต้อง มี EQ พอมีอารมณ์ที่ใจเย็นพอที่จะอ่านแล้วก็ทำความเข้าใจตรงนั้นเมื่อไหร่ก็ตามที่เราเข้าไปทำงานกับสังคมก็คือรับมือได้ในสถานการณ์ตรงนั้นนะคะ
ใช่ สามารถปรับตัวยืดหยุ่นกับสถานการณ์ต่างๆได้
ปรับตัว อืมค่ะทีนี้เราอยู่ในยุคของศตวรรษที่21จะมีทักษะอะไรที่เหมาะสมกับตรงนี้ค่ะ
นอกจากนี้ทักษะทาง ในทศวรรษที่ 21 ที่จะต้องมีแล้วก็เราอาจจะได้ยินกันบ่อยๆในทักษะนี้ก็คือจะเป็นทักษะ
ค่ะ
3R 7C นะคะซึ่ง
อืม
3R ก็คือจะเป็นอ่านออกเขียนได้คิดเลขได้แล้วส่วน
อืม
7C ก็คือจะเป็นทักษะ เช่นทักษะการคิดวิเคราะห์การมีวิจารณญาณในการแก้ปัญหา ต่างๆเฉพาะหน้าใช่ไหมคะแล้วก็ทักษะของการคิดสร้างสรรค์ นวัตกรรมค่ะแล้วก็ทักษะทางด้าน คอมพิวเตอร์ IT ทักษะทางด้านการเข้าสังคมการสื่อสาร ค่ะแล้วก็ทักษะในเรื่องของ การเข้าถึงแล้วก็เข้าใจรู้ทันสื่อค่ะ
อืม ค่ะ อา
สามารถสื่อสารได้
ค่ะเมื่อตอนต้นเนี่ยได้พูดถึงในเรื่องของการทำงานออนไลน์เรียนออนไลน์โดยเฉพาะในเรื่องของการศึกษาเนี่ยการเรียนออนไลน์แล้วก็เราจบคอร์สหนึ่งหรือว่าเป็นลักษณะของการที่ไปเก็บเกี่ยวแบบเป็นคอร์สตามที่สนใจเนี่ยทีนี้ในเรื่องของสถาบันการศึกษาหรือมหาวิทยาลัยที่เราเรียนกันอยู่ตรงเนี้ยจบปริญญาตรีปริญญาโทยังจำเป็นอยู่อีกไหมคะ
ครับก็เป็นคำถามที่น่าสนใจนะครับทั้งมาจากตัวเด็กเองนะครับแล้วก็ผู้ปกครองว่าการเรียนปริญญาได้ใช้เวลา4ปี5ปีหรือ6ปีอะไรเนี่ยมันยังจำเป็นอยู่ไหมนะครับแทนที่จะเรียนแค่บางทักษะนะครับก็สามารถที่จะเอาไปทำงานได้เลยอะไรเงี้ยซึ่งการออกแบบตรงนี้ของสถาบันการศึกษาอะไรต่างๆเนี่ยก็จำเป็นจะต้องมีการปรับตัวนะครับเพราะว่า
อืม
เด็กเนี่ยจะโครงสร้างประชากรเนี่ยเริ่มเปลี่ยนแปลงไปนะครับจากเด็กเข้ามหาลัยล้านกว่าคนนะครับตอนนี้ก็เหลืออยู่ 600,000 700,000 คนนะครับซึ่
อืมก็ครึ่งต่อครึ่งเลย
งใช่ครับก็คือหายไปเยอะเลยครึ่งหนึ่งเลยใช่ไหมครับทีนี้มันก็จะส่งผลต่อตลาดแรงงานนะครับที่เริ่มจะมีการแข่งขันที่สูงขึ้น
ค่ะ
นะครับทั้งทักษะที่จำเป็นนะครับแล้วก็การเรียนที่เร็วขึ้นและเอาไปใช้ได้จริงนะครับอันนี้ก็คือจำเป็นนะฮะ
อืม
ซึ่งในปัจจุบันเนี่ยความรู้มีอยู่ทั่วไปสามารถที่จะค้นหาได้ทั้งใน
ค่ะ
Google หรือที่อื่นนะครับไม่จำเป็นจะต้องมานั่งซิทอินนั่งให้อาจารย์ พูดคุยกับนักเรียนนักศึกษาอะไรเงี้ยซึ่งตอนนี้ก็ทุกคนสามารถหาได้เองนะครับเพียงแต่ว่าจะต้องเสริมทักษะในเชิงปฏิบัติ
ค่ะ อืม
นะครับให้กับนักเรียนนักศึกษาเนี่ยให้มีความเข้าใจนะครับรวมถึงการเรียนทางออนไลน์นะครับสมมติถ้าต้องการที่จะ
อืม
มีคอร์สสอนจริงๆนะครับที่เป็นออนไลน์นะครับที่ไม่ใช่รีโมทนะครับเพราะว่าทางอเมริกาเนี่ยก็บอกแล้วว่าในช่วงยุคโควิดเนี่ยบางคนใช้คำว่าออนไลน์มันพร่ำเพรื่อเกินไปนะครับจริงๆแล้วต้องอาจจะเรียกว่ารีโมทเพราะว่า ยังไม่มีการเตรียมตัวนะครับหรือว่าศึกษาหรือออกแบบการเรียนการสอนที่ดีนักมันเป็นในสภาวะฉุกเฉินนะครับอย่าง
ค่ะ อืมค่ะกลับมาที่ศูนย์วิทยาศาสตร์ฮาลาลจุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัยที่เป็นองค์กรในเรื่องของการให้ความรู้ในเรื่องของทั้งวิชาการในเรื่องของวิทยาศาสตร์เนี่ยเรามีการปรับตัวอย่างไรเพื่อให้อยู่ในยุคสมัยนี้ได้อะค่ะ
ค่ะถ้าพูดถึงการศึกษาที่ศูนย์วิทยาศาสตร์ฮาลาลมีบทบาทกับสังคมตอนนี้ก็คือเรามีการเปิดรายวิชาเลือกเสรีภายในจุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัย
ค่ะ ค่ะ
ชื่อรายวิชาว่าหลักการทั่วไปในการผลิตอาหารฮาลาลนะคะซึ่งอันเนี้ยจะเป็นก่อนหน้านี้เราจะเป็นออฟไลน์ก็คือเราเรียนในห้องคลาสเรียนทั่วไปใช่ไหมคะแล้วก็เราจะเน้นกิจกรรมที่จะให้นิสิตที่โรงเรียนเนี่ยได้ทำกิจกรรมเข้าห้องปฏิบัติการไปดูกระบวนการการตรวจวิเคราะห์ในห้องปฏิบัติการจริงๆเลยในห้องแลบที่ศูนย์วิทยาศาสตร์ฮาลาลนะคะแล้วก็
ค่ะ อา ค่ะ ค่ะ
การพาไปศึกษาดูงานในโรงงานที่มีกระบวนการวางระบบฮาลาลอย่างเช่น
ค่ะ
ครัวการบินไทยที่เราพาไปแล้วก็บริษัทยาคูที่
อืม อืม
เรามีการวางระบบฮาลาลกับเรากับศูนย์วิทยาศาสตร์ฮาลาลนะคะก็อันเนี้ยผู้เรียนก็
ค่ะ อืม
ค่อนข้างที่จะได้ทักษะแล้วก็ได้เห็นประสบการณ์จริงๆ กับผู้ที่ได้ใช้อันนี้นะคะแล้วก็ด้วยสถานการณ์โควิดทำให้รายวิชาเนี่ยเราก็ปรับ
ค่ะ
เข้ามาสู่ในระบบออนไลน์ที่เป็น
ค่ะ
การเรียนการสอนผ่านระบบ Skillane ที่จุฬาได้มีการนำเสนอนะคะแล้วก็หลังจากนี้ในตัวรายวิชาเนี่ยเราก็เข้าไปอยู่ใน CU MOOC ของจุฬาแล้วก็ปัจจุบันก็คือมีแพลตฟอร์มล่าสุดที่จะเป็น CU Neuron นะคะที่
อืม ค่ะ
จะรวม คอร์สต่างๆที่ทั้งรายวิชาเลือกเสรีของจุฬาเองแล้วก็อื่นๆที่สามารถทั้งนิสิตแล้วก็คนทั่วไปสามารถเข้ามาเรียนได้ค่ะก็โดย Neuron เองเนี่ยค่ะก็สามารถที่จะคล้ายๆที่ดร.อัชชาลีกล่าวว่าเดี๋ยวนี้เขาจะเป็นการ long life learning ที่เรียนได้ตลอดชีวิต
อืมค่ะ
ก็จะเป็นการเรียนแล้วเก็บ ผลการเรียนเนี่ยค่ะเรียนจบแล้วก็จะได้ใบ cert แล้วก็จะเก็บรายวิชาผลการเรียนเนี่ยเพื่อให้ได้รับปริญญาต่อในอนาคตก็ได้อันนี้คือเป็นการสะสมผลการเรียนต่อไปแล้วก็
อืม ค่ะ
อีกส่วนหนึ่งก็คือที่ศูนย์วิทยาศาสตร์ฮาลาลเราได้ทำขึ้นมาเองก็คือเป็นแพลตฟอร์ม HSC MOOC คล้ายๆกันก็คือเราก็จะเน้น
อืม
เนื้อหาวิชาการที่เป็นกระบวนการทางด้านฮาลาลทุกด้านในประยุกต์ใช้ในอุตสาหกรรมจริงๆอันนี้ก็คือได้มีการนำไปใช้กับมหาวิทยาลัยในทางภาคเหนือ
อืม ค่ะ อืม
ให้ได้ลงเรียนวิชานี้จริงๆแล้วก็เอาไปใช้กับ
ค่ะ
ประกอบการ
ผู้ประกอบการที่มีการตรวจประเมินฮาลาลในโรงงานด้วยค่ะ
อืมค่ะ
แล้วก็อีกส่วนหนึ่งอีกช่องทางหนึ่งก็จะเป็น ทาอะคาเดมี่ที่เรา
อืม
มีการสื่อสารกับประชาชนคนทั่วไปแบบ ทุกอาทิตย์ ซึ่งตอนนี้ก็จะเป็นส่วนที่เรานำเสนออยู่ในเรื่องของการศึกษา
ค่ะ
เราก็จะรวมทุกเรื่องที่เกี่ยวกับฮาลาล
อันนี้ก็ถือว่าเป็นสิ่งที่น่าสนใจในการที่เราปรับตัวเพื่อที่จะให้อยู่กับสถานการณ์ในปัจจุบันได้อย่างที่ทุกท่านได้ฟังค่ะว่าในเรื่องของทักษะแห่งอนาคตนะคะว่าจะมีทักษะอะไรบ้างเพื่อที่เราสามารถที่จะปรับตัวแล้วก็อยู่ท่ามกลางสถานการณ์ที่มีการปรับเปลี่ยนอย่างรวดเร็วนะคะทั้งในเรื่องของทักษะในเรื่องของเทคโนโลยีในเรื่องของการเข้าสังคมในเรื่องของภาษาอะไรต่างๆที่จะเป็นประโยชน์กับงานของเราที่สามารถที่จะดำรงชีวิตอยู่ได้ท่ามกลางสถานการณ์การระบาดของโรคโควิด
อืม
-19 แล้วก็ในเรื่องของเศรษฐกิจด้วยนะคะวันนี้ก็นับเป็นประโยชน์อย่างมากๆค่ะก็ต้องขอขอบคุณวิทยากรทั้งสองท่านเป็นอย่างสูงนะคะแล้วก็เวลาของช่วง Halal Insight เองก็หมดลงแล้วค่ะก็ขออนุญาตลาท่านผู้ชมไปก่อนนะคะอัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮ์วะบะเราะกาตุฮ์
อัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮ์วะบะเราะกาตุฮ์สวัสดีครับท่านผู้ชมครับตอนนี้นะครับผมเราอยู่ในช่วงของ Halal Route นั่นเองนะครับวันนี้เราจะพามาตระเวนชิมข้าวซอยในจังหวัดเชียงใหม่นั่นเองนะครับซึ่งตอนนี้เราอยู่ที่ร้านข้าวซอยเจ๊เมซึ่งร้านข้าวซอยเจ๊เมเนี่ยอยู่หน้ามัสยิดช้างคานนั่นเองนะครับซึ่งมีลักษณะของรสชาติที่โดดเด่นไม่เหมือนใครครับพร้อมหรือยังครับพร้อมแล้วเราไปชิมกันเลยนะครับเชิญครับ เจ๊เมย์ครับในร้านนอกจากมีข้าวซอยแล้วมี
มีปลาปลาซอยค่ะ
ปลาปลาซอยซึ่งปลาปลาซอยนี่คือเป็นเส้น
ปลาปลาซอยนี่คือเป็นเส้นค่ะทำมาจากข้าวกล้องค่ะ เป็นอาหารยูนานแท้ๆเนี่ย
อาหารยูนานแท้ๆนะผม
แท้ๆเลยค่ะ
แล้วส่วนของปลาปลาซอยนี่คือนำไปทำเป็นน้ำ
ทำเป็นน้ำข้าวซอยก็ได้ทำเป็นน้ำใสก็ได้ค่ะ
ครับผมดูน่าสนใจมากเลยนะครับนอกจากเมนูข้าวซอยปลาปลาซอย
ค่ะ แล้วก็มีแกงเนื้อหมั่งเถาค่ะ
อ๋อมันโถแกงเนื้อครับผม
ค่ะหมั่งเถาแกงเนื้อค่ะแล้วก็มีซาลาเปามีอะไรค่ะ
มี ซาลาเปาเกี๊ยวซ่า
แล้ว พุธพฤหัสก็มีเกี๊ยวซ่าค่ะ
อ๋อมีครบหมดเลยใช่ไหมครับผมเฉพาะวันพุธพฤหัสสามารถมาลองชิมเกี๊ยวซ่าที่นี่ได้ครับผมครับ
ค่ะ ค่ะ ได้เลยค่ะได้เลยค่ะ วันศุกร์ก็จะมีกับข้าวยูนาน4อย่าง
อ๋อมีเมนูพิเศษในแต่ละวันด้วยคุณ
มีแกงเนื้อมีแกงข้าวแป้งแล้วก็มียำวุ้นเส้นยูนานมีไก่อบยูนาน
ครับผม ในวันศุกร์จะมีกับข้าวยูนานเมนูพิเศษไว้ให้ท่านผู้ชมได้ลองมาเลือกชิมเลือกสนใจได้เลยใช่ไหมครับผม
เฉพาะวันศุกร์ค่ะเมนูพิเศษ เลือกชิมดูค่ะ ค่ะ ใช่ค่ะ
ได้ครับเดี๋ยวยังไงเดี๋ยวไม่รอช้าแล้วผมขอลองจัดเมนูเด็ดๆของเจเมย์ก่อนแล้วกันนะครับผม
ได้เลยค่ะเชิญเลยค่ะขอบคุณค่ะ
ครับผมครับขอบคุณครับ มาถึงอีกร้านหนึ่งนะครับผมร้านนี้ชื่อร้านข้าวซอยสุธาสินีสาขา3นะครับร้านนี้ตั้งอยู่ที่ย่านช้างคลานจังหวัดเชียงใหม่นะครับร้านนี้เป็นร้านดั้งเดิมที่เปิดมานานแล้วนะครับไม่รีรอนะผมเข้าไปชิมเลยนะครับผม ตอนนี้นะครับผมเราก็อยู่ในร้านสุธาสินีสาขา3เป็นที่เรียบร้อยนะครับผมอยากจะสอบถามคุณจารุถึงประวัติความเป็นมาของข้าวซอยร้านนี้ครับผม
ข้าวซอยของที่ร้านนี่ก็ตอนนี้เป็นรุ่นที่4แล้วนะคะ รวมหมดก็เกือบประมาณเกือบ200กว่าปีมาแล้วค่ะ เริ่มแรกก็จะเป็นข้าวซอยน้ำใสไม่ใช่ข้าวซอยน้ำกะทินะขาวซอยสูตรยูนาน
ครั้บผม ครับผม
ตอนนี้เราก็ปรับมาเป็นข้าวซอยมีกะทิ
ครับผม
จนถึงปัจจุบันนี้ครับ
แล้วมีเมนูอะไรที่อยากจะแนะนำท่านผู้ชมไหมว่าเป็นเมนูเด็ดของร้านนี้นอกจากข้าวซอยจะมีอะไรไหมครับผม
มีข้าวซอยก็จะมีข้าวซอยเนื้อข้าวซอยไก่ข้าวซอยลูกชิ้น
ครับผม
มีขนมจีนน้ำเงี้ยวไก่นะมีโรตีแกงเนื้อแกงไก่ข้าวมัสมั่นเนื้อข้าวมัสมั่นข้าวกะหรี่ไก่แล้วก็เป็นสะเต๊ะเนื้อกับสะเต๊ะไก่นะคะ
เรียกได้ว่ามีเมนูหลากหลายนะครับมีเมนูดั้งเดิมด้วยแล้วก็แถมยังมีสเต๊ะเนื้อสเต๊ะไก่ท่านผู้ชม ได้ลองมาลิ้มรสดูนะครับผมสุดท้ายนะอยากจะสอบถามถึงพิกัดของร้านฝากท่านผู้ชมเผื่อท่านผู้ชมท่านใดได้มาเยี่ยมเยียนเชียงใหม่หรือว่าคนเชียงใหม่กันเองครับผม
ค่ะ มาเชียงใหม่ก็สุธาสินี3สาขา3นะคะอยู่ถนนช้างคานก่อนถึงหมู่บ้านเชียงใหม่แลนด์ค่ะ
ก่อนถึงหมู่บ้านเชียงใหม่แลนด์ถนนช้างคลานนะผมร้านตั้งอยู่ที่ถนนช้างคลานนั่นเองนะครับผม ก็ยังไงก็ขอบคุณคุณจารุนะครับที่ได้เรามาเยี่ยมชมร้านนะผมยังไงผมขอตัวชิมเลยนะครับผมครับขอบคุณครับผม มาเรียกน้ำย่อยร้านเด็ดกันต่อนะครับในอำเภอฝางจังหวัดเชียงใหม่นะครับซึ่งวันนี้นะครับเราจะพามากินร้านข้าวซอยนะครับซึ่งเป็นร้านที่สืบต่อกันมาหลายรุ่นเลยนะครับผมพี่ซีน่า
ใช่แล้วค่ะร้านนี้นะคะจริงๆแล้วบรรพบุรุษนะคะก็ได้เริ่มทำเกี่ยวกับข้าวซอยนะคะตั้งแต่ปี 2500 ค่ะซึ่งปัจจุบันนะคะในส่วนของร้านข้าวซอยอิสลามริมน้ำค่ะก็ได้เริ่มเปิดขายตั้งแต่ปี 2530 นั่นเองนะคะและอีกหนึ่งจุดเด่นที่ไม่แพ้กันนะคะนอกเหนือจากเรื่องของเอกลักษณ์ในเรื่องของรสชาติข้าวซอยแล้วนั้นนะคะก็จะเป็นในเรื่องของบรรยากาศร้านนะคะที่อยู่ติดถนนและก็ยังมีริมลำธารนะคะถือว่าบรรยากาศดีมากๆทีเดียวค่ะ ค่ะและโอกาสนี้ค่ะอยากจะขอให้พี่โรสนะคะช่วยแนะนำหรือว่าบอกต่อในเรื่องของพิกัดการเดินทางมารับประทานที่ร้านหน่อยค่ะ
ค่ะ ก็ร้านข้าวซอยริมน้ำนี้ฮะถ้าเกิดว่าเรามาจากบ้านยางนะฮะ
ค่ะ
ครับ
หรือไม่ก็ชัยปราการ
ครับ
จากชัยปราการเราขับรถมาถึงที่แม่ข่าเสร็จแล้วทีนี้ก็จะผ่านหนองยาวผ่านสองแควแล้วก็มาถึงที่อำเภอฝางนี่ก็คือตรงนี้จะเป็นสะพานแม่เมา
ครับ ครับผม
นะฮะจะเป็นสะพานแม่เมาปุ๊บก็จะเห็นทางขวามือร้านข้าวซอยริมน้ำก็จะอยู่ตรงนี้เลยค่ะก็หาง่ายนะคะแต่ถ้ามาจากเชียงรายก็ต้องผ่านท่าตอนแม่อายจนถึงมาถึงอำเภอฝางแล้วก็ตรงมาตลอดเลยนะคะร้านก็จะอยู่ซ้ายมือนะคะ
ครับ ครับ
ค่ะก็ร้านก็จะอยู่ริมถนนเห็นได้อย่างชัดเจนอย่างไรแล้วอย่าลืมแวะมาชิมนะคะร้านข้าวซอยอิสลามริมน้ำนั่นเองค่ะงั้นเดี๋ยวเราลองไปชิมกันเลยดีกว่าค่ะ
ท่านผู้ชมครับตอนนี้นะครับเราอยู่ที่ชุมชนมัสยิดอัตตะกวานั่นเองนะครับผมเราก็มาที่ร้านฮาโกปิงฮาลาลฟู้ดนะครับพี่ซีน่า
ค่ะใช่แล้วค่ะร้านนี้นะคะจันเลเป็นร้านน้องใหม่ค่ะที่เปิดได้ไม่นานแต่รสชาติข้าวซอยมีเอกลักษณ์เฉพาะตัวทีเดียวเลยค่ะ
ครับ ครับผมเรียกได้ว่ารสชาติข้าวซอยเขามีความกลมกล่อมเฉพาะตัวแล้วก็มีความเข้มข้นมากเลยนะครับผม
ค่ะเอาเป็นว่าเราไปคุยกับเจ้าของร้านกันเลยดีกว่าไหมคะ
ครับผมไปกันเลยครับผม ครับท่านผู้ชมครับตอนนี้นะครับผมเราก็อยู่กับคุณการเกียรติการันนะครับหรือที่เรียกกันว่าโกปิงนะครับผม ครับโกปิงครับอยากจะสอบถามถึงแรงบันดาลใจในการเปิดร้านนี้ว่ามีจุดเริ่มต้นอย่างไรบ้างครับผม
อ๋อสวัสดีครับผมโกปิงนะครับ การเกียรติการันหรือแถวนี้เรียกว่าโกปิงนะครับ เริ่มต้นเลยคือทีแรกเนี่ยผมอยู่เชียงใหม่ผมเปิดร้านกาแฟก่อนนะครับอยู่ข้างๆอีกฝั่งหนึ่งครับ แล้วก็ลองมาขายดูขายข้าวซอยข้าวหมกข้าวมันของสูตรทางบ้านดู ผลเป็นว่า ขายดีนะครับเนาะผลตอบรับดีกระแสตอบรับดีผมก็เลย ย้ายมาฝั่งนี้ครับได้ประมาณ2 ปีกว่าละมาขายก็คือเอาสูตรจากบนดอยมาเลยครับสูตรของแม่ ร้านอิสลามแม่แสะนะครับเนาะ20 กว่าปีแล้วครับ มาทำที่นี่ครับ
แล้วอย่างนี้ที่ร้านเนี้ยค่ะโกปิงคะเปิดมากี่ปีแล้วคะ
ณตรงร้านตรงนี้2 ปีกว่าแล้วครับ
2 ปีแล้วก็
จะเข้าปีที่ 3
เวลาเปิดปิดนี่คือยังไงบ้างคะ
เปิดปิดถ้าเวลาปกติคือ8 โมงเช้าจนถึง2 ทุ่มครึ่งครับ ถ้า
เปิดทุกวัน
ทุกวันครับผมถ้าช่วงเทศกาลลูกค้าเยอะเราก็ดึงเวลาให้ลูกค้าได้
อ๋อค่ะ
ครับผม
แล้วเมนูที่นอกเหนือจากข้าวซอยอะค่ะมีเมนูเด็ดๆหรือว่าอย่างอื่นที่แนะนำไหมคะ
ของผมก็จะมีข้าวหมกข้าวมันซุปหางงัวนะครับ แล้วก็อาหารตามสั่งนะครับแล้วก็มีชาบูมีเนื้อย่าง เนื้อย่างก็จะมีเนื้อไทยเนื้อนอกครับมีลูกค้าให้เลือกได้ เนาะตามงบประมาณตามกำลังทรัพย์เลยครับ
เรียกได้ว่ามีหลายอย่างเลยนะครับผมมีตั้งแต่
ใช่ครับตอบโจทย์ครับครับผมใช่
มีทุกอย่างเลยมีตั้งแต่อาหารพื้นเมืองข้าวซอยแล้วก็มีพวกนี้ใช่ไหมครับผม
ครับผม ใช่ครับผมครับ
แล้วก็มีทั้งเนื้อด้วยนะครับผม
เนื้อครับ
อยากจะสอบถามก็เป็นเกี่ยวกับเรื่องของพวก ข้าวซอยเนี่ยมี วัตถุดิบหรือว่าโกปิงคิดค้นสูตรขึ้นมาเองหรือว่ามาจากครอบครัวครับผมสูตร
มาจากครอบครัวครับแล้วก็มามิกบางเพิ่มบางตัวครับ
อ
เพิ่มรสืชาติคือหลักๆคือเพิ่มความหวานขึ้นมาหน่อยคือถ้าเป็นยูนาจริงๆเลยนะจะไม่มีน้ำตาลเลย
ม อืม
แต่นี่เราผมก็มาเพิ่มใส่น้ำตาลเข้าไปให้มันกลมกล่อมขึ้นมาครับเนาะประมาณนี้ครับ
อืม ครับเรียกได้ว่าสูตรดั้งเดิมนี่คือจะรสชาติจะ ไม่มันอาจจะจืดใช่ไหมครับผมรสชาติไม่ได้
ดั้งเดิมคือจะมีความหอมครับแต่ว่าจะไม่มีความหวานจะไม่นัวประมาณนั้นครับเนาะจีนนะจีนจะไม่กินหวานกันเลยมันจะประมาณนี้ครับ
ก็คือปรับสูตรเข้ากับ
ครับผม สมัย
ลิ้นของคนไทยปรับสูตรเข้ากับยุคสมัยใหม่ใช่ไหมครับผมอ๋อดีเลยครับผมมี
ใช่ครับผม ครับผม แล้วก็มีอาหารตามสั่งครับ
อาหารตามสั่ง
มีเบอร์เกอร์ด้วย
อ๋อมีเบอร์เกอร์ด้วย
ครับผมมีกาแฟสดด้วยนะครับ
อืมมีครบ
ค่อนข้างหลากหลาย
แล้วก็จะมีแฟนเขาจะทำพวกเบเกอรี่ จะแจ้งทางหน้าเพจทุกวันถ้าวันไหนทำก็จะมีแจ้งหน้าเพจลงไปครับ
ค่ะอย่างนี้ถ้าอย่างในช่วงเดือนรอมฎอนเนี้ยค่ะถ้ามีลูกค้าสนใจอยากจะสั่งเนี้ยค่ะสามารถสั่งได้ไหมคะ
ได้ครับผมในช่วงเดือนรอมฎอนนี่คือถ้าลูกค้าสั่งนะครับก็จะละแวกใกล้ๆมัสยิดอย่างนี้จะส่งให้ได้ครับผม
อ๋อมีบริการส่งด้วยใช่ไหมคะแล้วถ้าโกปิงจะฝากเบอร์ให้กับทางลูกค้าได้ไหมคะเผื่อเขามาตามหาร้านไม่เจอหรือว่าเขาต้องการสั่งอาหารเนี้ยค่ะ
ครับผม อ๋อครับผมก็จะมีเบอร์081นะครับ0303445ครับผม
ค่ะ
เป็นเบอร์ของที่ร้านเลยครับผมครับ
ก็สามารถที่จะโทรเข้ามาสั่งอาหารได้แล้วก็มีเพจด้วยใช่ไหมคะ
โทรมาสั่งได้ครับผม นี่คืออาหาร มีเพจร้านด้วยนะครับเพจฮาโกปิงนะครับ ยิ่งช่วงเดือนรอมฎอนนี่ก็ตอนเย็นก็จะมีพวกน้ำส้มมีผลไม้นะครับมาขายเสริมด้วย
ค่ะ
ครับผม
ก็เมนูก็จะบอกไว้ในเพจใช่ไหมคะ
ใช่ครับใช่ครับตามเพจเลยครับผม
ค่ะถ้า ลูกค้านะคะท่านใดที่ต้องการที่จะมาที่ร้านก็สามารถที่จะเข้าไปดู เมนูในเพจได้หรือว่าโทรมาได้ตามเบอร์ที่โกปิงได้บอกไว้นะคะ
พิกัดร้านก็คือตั้งอยู่ข้างมัสยิดนะครับเนาะห่างจากมัสยิดมา5คูหานะครับนะอยู่แถวนะครับชุมชนอัตตะกวาเลยครับแหล่งชุมชนร้านมุสลิมหลายร้านเลยครับแถวนี้ย่านนี้ครับผมครับ แล้วก็ช่องทางการสั่งก็มีทั้งออนไลน์นะครับหน้าร้านก็มีออนไลน์ก็คือพวก Grab LINE MAN Panda Shopee ครับผมหรือว่าถ้าบางคนที่สั่งเยอะก็ทางร้านไปส่งให้ได้
อ๋อ
ครับค่าบริการจะถูกลงไปครับเนาะครับผมครับ
เรียกได้ว่า เรียก
ตอบโจทย์คนสั่งครับผมครับ
เรียกได้ว่ามีหลายช่องทางเลยใช่ไหมครับผม
ใช่ครับ ครับผม
ครับงั้นเราไม่รอช้านะครับผมงั้นเดี๋ยวเราไปชิมกันเลยนะที่ร้านเดี๋ยวครับ
ครับผมเชิญครับข้างในครับผมครับ
ครับผมไปเลยครับ
เป็นอย่างไรบ้างคะท่านผู้ชมทั้ง2ช่วงรายการที่เราได้นำเสนอไปเชื่อว่าทุกท่านน่าจะได้รับความรู้ไปไม่น้อยเลยค่ะ
คุณผู้ชมครับ ท่านรอซูลุลลอฮ์ศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมกล่าวว่าผู้คนทั้งหลายจะยังมีสุขภาพดีตราบใดที่พวกเขารีบละศีลอดทันทีเมื่อถึงเวลารายงานโดยอัลบุคอรีและมุสลิม
รายการวิถีรอมฎอนปี 8 นะคะออกอากาศทุกวันค่ะตั้งแต่เวลา 4 นาฬิกาถึง 4 นาฬิกา 30 นาทีค่ะท่านผู้ชมที่ตื่นมาทานข้าวโซฮดแล้วนะคะอย่าลืมรับชมรายการและเป็นกำลังใจให้เราด้วยนะคะ
สำหรับวันนี้นะครับรายการของเราก็หมดเวลาลงแล้วนะครับเจอกันใหม่ในวันพรุ่งนี้อย่าลืมนะครับเปิดช่อง 5 รอดูรายการของเราเราสองคนขอตัวลาไปก่อนครับอัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮิวะบะเราะกาตุฮ์สวัสดีครับ
อัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮิวะบะเราะกาตุฮ์ สวัสดีค่ะ